สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า อ่า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยจ้าสามฮานอยแยกนอยแยกรอบจากแนวทางของวันที่ ห้าเดือนสองจ้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้เป็นวันพุธจ้ามื้อนี้กลับมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ฮานอยสามฮานอยนี่คือแยกน้อยแยกรอบเนาะน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย Vip จะสามฮานอย สำหรับแยกน้อยนี่เอาแค่สามน้อยสามรอบพอ น้อยเฉพาะกิจนี่คือหน้ากระดาษพอพอ สำหรับโพนฮานอยมื้อวานจ้ะ วันที่สี่ น้อยพิเศษเด่นไปที่แปดเก้าวิ่งรูดจ้ะ สำหรับผล สามตัวบน หนึ่งสี่ห้าล่างเก้าหนึ่งสำหรับเก้าหนึ่งน้อยของเฮารอบพิเศษมาตรงตรงจากตัวเน้นเลย เก้าหนึ่งตรงตรงเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาจ้าโอ้โหตรงตรงเน้นเน้นบ่ต้องกลับจ้า สำหรับรอบปกติสองกับสามวิ่งรูดจ้าพ้นสองศูนย์หนึ่งล่างเก้าศูนย์อ่าผ่านไปเด่นสองรูดสองของเฮามาลักลอยเนาะโอ้โหเก้าศูนย์จ้า สำหรับน้อยรอบ Vip รอบสุดท้ายจะหกกับเจ็ดพ้นจ้าหกสี่แปดล่างศูนย์หกศูนย์หกแนวทางของเฮาเข้าตัวกับหกศูนย์จะสำหรับ Vip สองตัวล่างจะเด่นหกวิ่งรูดหกมา สำหรับบนนี่มาหลักร้อยอีกเนาะเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮาจ้ะ อ่าสำหรับ ฮานอยแยกน้อยแยกรอบของเฮามื้อนี้สามฮานอยถือว่าปังจะจับคู่เข้า สองน้อยจะพลาดไปแค่น้อยเดียวคือรอบปกติจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้าเอาปังค่ะมื้อนี้ พลาดแค่น้อยเดียว ตามรุ่นกันต่อจากกับฮานอย ของวันที่ห้าจ้า สำหรับวันที่ห้ามื้อนี้วันพุธเราจะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาให้จอยลงสองสูตรเด้อจ้าเด้อ สูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวแล้วก็มีกัน สำหรับเม็ดอ่าอีกสูตรนี่คือ เม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้า เด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้า หาสำหรับ ฮานอยของเฮาจ้าน้อยพิเศษวันนี้เด่น เออเออเออ ศูนย์กับหนึ่ง วิ่งรูดจะใช้วิ่งใช้รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบแต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะถ้ามักถ้าชอบ นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่สวงนี่หูซื้อว่ามักมาเลขแนวแบบ พี่น้องอยู่เนาะ ศูนย์หนึ่ง สำหรับฮานอยแต่ละฮานอยนี่คือแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดสองตัวจับให้เป็นแนวทางแค่เด่นละสี่คู่เนาะ ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงพอดี สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่สองและสาม มื้อนี้คำนวณได้แบบ ได้เลขเด่นแนวแบบพี่น้องอย่างเดียวเลยเรียงสองสามศูนย์หนึ่ง จับคู่สอง สองสี่ อ้าวว่าแล้ว แอดจอยสิเขียนสองหกตัวอะไรนี่พี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะแอดจอยวางสองหกมาเขียนสองหาขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับน้อยรอบ Vip จะขอแก้ไขสักนิดหนึ่งจ้ะ แนวทางในหน้ากระดาษคำนวณของแอดจอยมีสองหกจ้ะแอดจอยกระดาษมาเขียนสองหา หรือว่าสีมาซะสองหาซะหรอวะ ในกระดาษหน้าคำนวณของแอดจอยคือแอดจอยวางสองหกหรือจะเด้อแต่ว่ามาเขียนอยู่ในนี่สองหาขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะ ตามเด่นสามรูดสามกันก่อนจ้ะ สามสี่ อ่านี่คือสามห้า สามหกสาม เจ็ดจ้ะ อันนี้คือสองหกจ้ะ อ่า หรือว่าที่สิมาสองห้าเสียใจแย่เลยเนี่ยถ้ามาสองห้า ในหน้ากระดาษคำนวณคือเขียนวางเป็นสองหก สำหรับรอบ Vip จะเด่นไปที่หกและเจ็ด จับคู่หก สี่ สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนเนาะสำหรับฮานอยของเฮาแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้า เมื่อวาน Vip อ่าน้อยรอบแรกพิเศษเน้นๆเลย แต่รอบ Vip นี่เน้นผิดตัวเนาะ เจ็ดหนึ่งอ้าวว่าแล้ว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเด่นจ้านี่ก็คือเขียนผิดอีกแล้วจ้ะอือหือโชคดี สำหรับรอบ Vip ตัวประกบคู่จ้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งตามด้วยเจ็ดสองอ่าเน้นๆเลยเจ็ดสอง เกือบเขียนซ้ำอีกเนาะ โอ้สายตา หกสี่ หกเก้า สามหก สามเจ็ด สองหก ตามด้วยสองเจ็ดจ้ะ หนึ่งสามหนึ่งห้า ศูนย์สองศูนย์สามจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสามฮานอยของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจดไว้แคปไว้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า